ครับผมสวัสดีทุกท่านครับมาพบกันในคลิปแนวทางไต้หวันนะครับประจำวัน พุธที่ 27 นะครับสำหรับไต้หวันเด่นยังมาอยู่นะครับวิ่งบนรุ่นล่าง 6 เมื่อวานมาทั้ง 6 ทั้ง 7 นะครับ เกือบแตก 3 ตัวครับแต้มเดียวนะครับแต้มเดียว เมื่อวานมี 6 7 9 มา 6 7 8 นะครับก็ลุ้นกันต่อครับ ผมจะวางจนกว่าเด่นผมจะหลุดนะครับ <laughs> วันนี้เปิดที่ 17107 ครับ 17107 เช้านี้เด่นสุด 8008 นะครับชอบ 8 ชอบทั้ง 8 ทั้ง 0 เน้นไปที่ 8 ครับเน้นไปที่ 8 ในการนะวิ่งบนรุ่นล่าง 8 หน้ามีหน้ามาครับ 7008 ครับ 0078 ครับ ท่านใดชอบแนวทางของผมและไม่อยากพลาดกดติดตามไว้นะครับมีโฆษณาดูให้ด้วยครับจับที่ลบนะครับจับที่ลบถ้าขึ้นบวกเบาๆนะครับเมื่อเช้ามีปัญหาทีนึงนะคือนิเคอินะครับจับที่ลบดันขึ้นบวกนะครับ ร้อยมัด6ครับและที่ผมจะบอกคือ สำหรับไต้หวันเขาเบิ้ลมา2เช้าติดเลยนะครับเบิ้ลมา2วันติดวันจันทร์33วันจันทร์33เมื่อวาน55วันนี้ติด77ไปอีก1หางครับร้อยมัด6นะ ติด77ไปอีก1หางครับ ผมไม่ได้พิมพ์นะครับ77อ่ะ667 677 670 660 660 600 690 608 678 668 688สำหรับไต้หวันได้ประมาณนี้ครับเที่ยง33นาทีมาลุ้นกันเนาะขอขอบพระคุณทุกท่านครับอย่าลืมนะครับติด77ไป1หางครับหรือใครชอบเล่นเบิ้ลหามตองติดไปก็ได้นะเพราะว่าเขาเบิ้ลมา2วันติดนะครับเข้าใจตรงกันเนาะสวัสดีครับ